เช็ค 10 วิธีนี้ รู้ทันทีว่าร่างกายของท่านเลือดลมสมบูรณ์ไหม รีบเช็คก่อนสายนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอศรัณแพทย์จีนวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาตรวจเช็คร่างกายของท่านเองนะครับ ว่าท่านมีเลือดลมในร่างกายที่เพียงพอไหมนะครับ มีทั้งหมด 10 วิธีไปดูกันเลยนะครับ ตำแหน่งที่1นะครับที่ให้ดูก็คือให้ดูที่ บริเวณโคนเล็บนะครับ จะมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมขาวๆตรงนี้เห็นไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคนเลือดลมสมบูรณ์ มันจะมี นิ้วโป้งจนถึงนิ้วนางนะครับ นิ้วโป้งจนถึงนิ้วนางนะครับ ทั้งสองข้าง ส่วนคนที่เลือดลมไม่ค่อยเพียงพอนะครับ เลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยง ถึงบริเวณปลายนิ้วมือได้นะครับ ก็จะมีแค่ นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะครับ หรือว่าอาจจะไม่มีเลยสักนิ้ว นะครับ อันนี้เป็นที่เช็คที่ตำแหน่งแรกนะครับ หรือว่าบางคนนะครับ อาจจะมีมากเกินไปเลย มีมากเกินไปก็คือหมายความว่า โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราแบ่งเล็บออกเป็น 5 ส่วนนะครับ โดยปกติแล้วไอ้ตัวขอบครึ่งวงกลมขาวๆตัวเนี้ย ถ้าภาษาจีนเขาเรียกป้านเย่ปิ่งเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวป้านเย่สิงนะครับ ตัวเนี้ย มันจะมีประมาณเศษไม่เกินเศษ1/5นะครับ ถ้าแบ่งเป็น 5 ส่วน ตัวเนี้ยไม่เกิน 1 ส่วน แต่ถ้าบางคนมีเกิน 1 ส่วนนะครับ ก็คือมีเยอะเกินไป นะครับ อันนี้อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ ที่จะเป็น โรคไฮเปอร์ไทรอยด์ได้นะครับ คอพอกพวกนี้นะครับ รวมถึงอาจจะมีปัญหาความดันสูงได้ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีเช็คเรื่องอย่างแรกนะครับ เพราะก็คือความสมดุลในเลือดลมในร่างกายเริ่มจะผิดปกติแล้ว นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับ ให้ดูที่ผิวหนังของท่านนะครับ อย่างคนที่เลือดลมในร่างกายไม่ค่อยเพียงพอไม่สมดุลนะครับ ผิวหนังก็จะแห้งนะครับ แล้วก็มีริ้วรอยได้ง่าย มีจุดด่างดำ นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เลือดลมดีนะครับ ในร่างกายมีเพียงพอเนี่ย ผิวของท่านก็จะมีความยืดหยุ่นที่ดีนะครับ ผิวนุ่ม แล้วก็สีผิวก็จะอมค่อนข้างอมชมพู สีจะไม่คล้ำไม่แดงเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่2ที่จะต้องเช็ค ตำแหน่งที่3ให้ดูที่ริมฝีปากนะครับ อย่างคนที่เลือดลมในร่างกายไม่ค่อยเพียงพอนะครับ ริมฝีปากจะมีสีซีด แต่ถ้าเกิดว่าริมฝีปากเนี่ยมีสีแดงเกินไป แสดงว่าเริ่มมีความร้อนสะสมภายในร่างกายสูงนะครับ หรือบางคนอาจจะมีริมฝีปากที่สีคล้ำนะครับ อันนั้นหมายถึงระบบหมุนเวียนเลือดในร่างกายเริ่มหมุนเวียนไม่ค่อยดีแล้ว หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบหัวใจได้นะครับ ตำแหน่งที่4ให้ดูที่เหงือกนะครับ ถ้าอย่างคนที่มีปัญหาเลือดลมไม่ค่อยเพียงพอเนี่ย ร่องฟันเนี่ยจะค่อนข้างห่างหมายถึงว่าเหงือกของท่านเนี่ยลีบลงแล้ว ส่วนตำแหน่งที่ 5 ให้ดูที่ตาขาวนะครับโดยปกติแล้วถ้าเลือดลมเพียงพอตาขาวก็จะเป็นสีขาวใสนะครับแต่ถ้าเลือดลมไม่ค่อยพอไม่ค่อยสมดุลนะครับตาขาวของท่านก็จะขุ่นนะครับนอกจากนั้นบางท่านอาจจะมีปัญหาตาค่อนข้างเหลืองนะครับคล้ำอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ามี เส้นที่เป็นเส้นเลือดสีแดงๆขึ้นนะครับอันนั้นจะอาจจะหมายถึงว่าระบบเลือดลมภายในร่างกายของท่านเนี่ยเริ่มไม่ค่อยเพียงพอแล้ว ตำแหน่งที่ 6 ให้ดูที่ใบหูของท่านนะครับถ้าคนที่ร่างกายเนี่ยเลือดลมสมบูรณ์ดีนะครับเลือดหูเนี่ยก็จะมีสีเลือดฝาดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีริ้วรอยไม่ได้มีจุดด่างดำอะไรนะครับแต่ถ้ามองกลับกันก็คือคนที่เลือดลมในร่างกายไม่พอนะครับหูก็จะดูไม่ค่อยอวบอิ่มนะครับไม่ค่อยอวบอิ่มแล้วก็ไม่ค่อยมีสีเลือดหรือว่าหูมีสีคล้ำดูลักษณะผิวของที่หูเนี่ยอาจจะมีความแห้งมากกว่าปกตินะครับ นอกจากนั้นนะครับที่เราอาจจะดูได้ว่าเลือดลมไม่ค่อยเพียงพอแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคนที่มีหูคล้ำนะครับหรือว่ามีริ้วรอยที่หูมากเนี่ยอาจจะสะท้อนถึงระบบการทำงานของไตของท่านที่ผิดปกติไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปเช็คด้วยนะ ตำแหน่งที่ 7 ให้ดูที่อุณหภูมิของปลายมือปลายเท้าเรานะครับถ้าเกิดว่าคนที่ปลายมือปลายเท้า อุ่นนะครับแสดงว่าเลือดลมเนี่ยยังเพียงพออยู่นะครับแต่ถ้าบางคนไม่ว่าจะหน้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อุณหภูมิที่มือเนี่ยหรือปลายมือปลายเท้าเนี่ยเย็นตลอดเวลาอันนี้แสดงว่าเลือดลมไม่ค่อยเพียงพอแล้ว ตำแหน่งที่ 8 ให้ดูที่ บริเวณอุ้งของนิ้วมือนะครับเนี่ยอุ้งของนิ้วมือตรงเนี้ย ของคนที่เลือดลมไม่ค่อยสมดุลเนี่ยตรงอุ้งตรงเนี้ย นิ้วอ่ะมันจะแบนไปเลยนะครับตรงเนี้ยเนี่ย จะแบนไปเลยแต่ถ้าเกิดคนที่เลือดลมสมบูรณ์มันจะมีความอวบอิ่มเห็นไหมฮะ แล้วก็ผิวตรงเนี้ยก็จะไม่บางด้วย ตำแหน่งที่9นะครับให้ดูที่เส้นผม คนที่ในร่างกายเนี่ยเลือดลมสมบูรณ์ดีเนี่ยผมก็จะดำดีนะครับแล้วก็ผมหนานะครับแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายผมแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เลือดลมไม่ค่อยเพียงพอนะครับ ผมก็จะหลุดร่วงง่ายนะครับหรือว่าผมอาจจะงอกเร็วอะไรพวกนี้ ส่วนตำแหน่งที่10นะครับก็คือตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะสังเกตเลยก็คือดูที่ในเรื่องของการนอนหลับนะครับอย่างคนที่ในร่างกายเลือดลมสมบูรณ์ดี การนอนหลับก็จะดีนะครับหลับได้ง่ายแล้วก็หลับลึกไม่ตกใจตื่นกลางดึก นะครับแล้วก็ไม่นอนกรนด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เลือดลมในร่างกายเริ่มบกพร่องเริ่มไม่ค่อยสมดุลนะครับ นอนหลับก็อาจจะหลับยากนะครับหรือว่าตื่นตกใจตื่นง่ายนะครับปัสสาวะบ่อยกลางคืนนะครับอาจจะสะท้อนว่าระบบความสมดุลของเลือดลมในร่างกายของท่านเนี่ยเริ่มมีความผิดปกติไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ 10 ตำแหน่งที่บอกไปนะครับ ยังไงก็เอาไปลองตรวจเช็คร่างกายของท่านดูนะครับ ว่าร่างกายของท่านมีปัญหาเลือดลมไม่ค่อยเพียงพอหรือเปล่าสำหรับท่านใดนะครับที่ตรวจเช็คแล้วว่าร่างกายเรามีเลือดลมไม่ค่อยเพียงพอนะครับ อาหารเนี่ยที่หมอจะแนะนำนะครับก็คือให้ทานพวกถั่วแดงเป็นประจำนะครับ แล้วก็พวกพุทราจีนนะครับ รวมถึงพวกผักโขม ฟักทองนะครับ ก็เป็นอาหารที่สามารถที่จะช่วยบำรุงเลือดลมในร่างกายของท่านได้ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะบำรุงเลือดอย่างเร่งด่วนนะครับ สนใจยานะครับที่หมอใช้จ่ายให้กับคนไข้ในคลินิกนะครับ ให้พิมพ์คำว่ายาบำรุงเลือด เดี๋ยวยังไงทีมงานจะติดต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ